ไม่แน่ <laughs> ไม่แน่นะไม่แน่เวลามากขึ้นจริงนะแต่เวลา ตั้งใจจะเอา มันจะโลภ <laughs> ถ้าไม่เห็นตัวโลภภาวนาไปเถอะมันมีความโลภนำไปแล้วเนี่ย มันก็คือเขาเรียกว่ามันมีโลภะมูลจิตเกิดขึ้นมาแล้วก็ ทุกครั้งที่เดินจงกรมก็เดินด้วยความโลภจะนั่งสมาธิก็นั่งสมาธิด้วยความโลภจะสวดมนต์ก็สวดด้วยความโลภนึกออกไหมถ้าโลภอยากได้ผลแล้วมาเห็นความโลภเนี่ยนะ การกระทำทุกๆอย่างไม่ว่าทางกายทางวาจา มันก็จะเป็น สนองกับความโลภนั้นไป โลภแล้วรู้ว่าโลภแล้วก็ทำไม่ใช่ว่าโลภแล้วโลภแล้วนั้นนอนก็ไม่ได้นะ โลภแล้วรู้โลภแล้วก็ทำแล้วเนี่ยมันจะทำด้วยไม่โลภนะเดี๋ยวนี้มีเวลามากแล้วก็ทำทำให้มาก ดี ก็ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ให้มากขึ้นอันนี้ก็เราก็ สบาย <laughs> มีเวลาฝึกปรือ ในการดูจิตของเรามากขึ้น ระวังอย่างเดียวอย่าโลภอย่าโลภ